มื้อนี้ก็ เขาซื้องัวงัวเลี้ยงพี่น้องเขาซื้องัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเขาซื้องัวเลี้ยง
เรือใส่
เอาตัวนี้ก่อน เขาซื้องัวเลี้ยงมื้อนี้เขาซื้องัวเลี้ยง เขาซื้องัวเลี้ยงมื้อนี้ นี่จังซี่ขายได้สิ นี่โอ้ตัวผู้ตัวนี้ เบิ่งตัวนี้ก่อน เอา ไปไปขายย่างก่อนก่อน เอาเพิ่นมาขาย ของกินเนี่ย แม่ลูกลูกแม่ของไผน้อนี่คือนี่ ของไผของไผของไผเนี่ย ของพ่อบ่มาพ่อมาออก พี่น้องผู้ใดต้องการหางูเลี้ยงเด้อแม่ลูกลูกลูกแม่
เออ
โอ้ยลูกเรางามเนาะพ่อเนาะ
ห้องสองสามเอง
เศร้าเศร้าสามนะ นี่งูเลี้ยงพี่น้องซื้อตัวนี้ไป เขาโครงการกันได้ตัวนี้พี่น้องครับ แม่สูงเมตรสามสิบกับสี่สิบ แม่ตักติดเขาหน่อยหนึงเขาเขาคือสิสมัยก่อนคือเจ้าลูกงามให้ออกแดงจำๆเลยน้ำรางมีกูนะ ลูกนี่ประมาณเต็มที่ก็ประมาณสี่เดือนไหนบ่น่านเห็นบ่ ผมก็โหสี่เดือน <laughs> โอ้ยถ่ายงัวจะหนูงัวมันอายุจักปี <laughs> พระท่านบอกแล้วเจ้าบอกก่อนได้นี่สี่เดือนนี่ผมบอกมึงแล้วถ่ายงัวจะหัวอายุอุ้ย
ลูกสวยลูกงามแต่เด้อ
ลูกมันงามเลยพี่น้องครับเดี๋ยว แม่มันปิ่นปิ่นกลมากก็ต้องลบไปก่อน ลบกล้องบ่ได้บ่ได้ถ่ายออกอากาศบ่ได้ เศร้าสามเนาะพอเนาะ
ครับ
เศร้าเท่าใด
เศร้าสามเศร้าสาม
เศร้าสาม ตัวนี้พี่น้องเด้อ น้องทางบ้านงูเลี้ยงไปเข้าโครงการไหนอยู่นี่ เศร้าสามเล็บแข้งเล็บขาเราเบิ่งทีละพี่น้องเด้อ โอ้ ถ่ายงัวจะถูกว่างัวอายุหน่อยงัวหน่อยมันอายุสักปี <laughs> เอา ถ่ายถึงเนี่ยแต่ว่าแม่เราติดเขาเนาะ แม่เราแม่เราได้ลูกประมาณ ลูกตัวนี้ลูกตัวที่ตัวที่สองบ่ เขาบังตรงมึงบังเออตัวนี้บ่ออกว่ะ เอาใส่เลขมาพอเอ้ย โทรศัพท์เจ้า
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ห้า
ห้า
ศูนย์ หนึ่ง
อ่า
หกหกเก้าห้าเก้า
เอาไม้โดยอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์หก
ครับ
ห้าศูนย์หนึ่ง หกหกเก้าห้าเก้า
เออเอาพี่น้องฟังเลยเนี่ยลูกเคฟสามหนึ่งนะพี่น้องขาตรงดิ่งเลย
ดูผือใหญ่ผือใหญ่
เออคือไงลูกเคฟสามหนึ่งเด้อ
โพสีเฮาเนี่ยดูโพสีนี่ละ
ลูกเคฟสามหนึ่งขาตรงดิ่งเลยเนี่ยฟันธงลูกเคฟสามหนึ่ง ไปไหนเลย ใส่ละใส่ละ ใส่มาใส่ให้ มา อ้าวตัวต่อไปพี่น้องครับยาวเลยยาวเลยคลิปนี้ แม่ ตัวเดียวเนาะ
ครับผมแม่สาว
ตัวเดียวแม่สาว
พร้อมผสม
สูงเมตรสามสิบแปดกว่า งวดเนี่ยบ้านปีปีพะโพเนาะ ปีพะโพได้ไหมวะ
สองปีเลยครับสองปีสองปี
แม่นบ่เออเจ้าเขามันปงเนาะ แม่สาวเด้อ
พร้อมผสมพร้อมผสม ไทยกลางๆ
โอ้ตัวนี้ยาวว่ะตัวนี้ยาวว่ะเฮ้ยงัวยาวเลยนี่ เอาพี่น้องมึงเด้อ
แยกยืนครึ่ง
แดงแห้งถือแดดทั้งงามแม่ง งูเลี้ยงพี่น้องมื้อนี้ผมจัดงูเลี้ยงให้เต็มๆเลยเพราะว่าทางบ้านถามว่าให้ไทยงูเลี้ยงให้แน่เขาจะซื้องูเลี้ยงเขาคอกันเด้ เอาดูดูพี่น้องเด้อ
เปิดหมื่นสี่พันหา
สิบสี่
บ่มีตำหนิ
งัวนี่งัวมันพามาได้เนี่ยเพราะมันมีมีมีบื้อเนาะ เนาะ
มันก็ไทยไทยกลางครับ
ไอ้ลูก กระทบกระทบ กระทบที่
มันก็บ่ออกกระทบปานใด
บ่กระทบมาไหนเนาะ
ครับ
หูมันก็พอได้อยู่เนาะ
โอ้ยเหียนเหียนสันๆอยู่
งัวแบบนี้เลี้ยงลูก
กลางๆบ้านเฮาหนังหนาๆแม่น
งัวเลี้ยงงัวแบบนี้เลี้ยงลูกดีเลยเนาะ เลี้ยงลูกดีเลย
เลี้ยงดูดีดิ
เออหูมึงสังเกตง่ายพี่น้องมึงแบบนี้งัวเลี้ยงลูกดีเลย
หนังหนาๆผิวเจียบๆ
เออมันยาวมันยาวได้เปรียบพี่น้องได้เปรียบได้เปรียบสูงเมตรสามสิบกว่า เอา
ต่อรองได้บอกเพิ่น
สิบสี่ห้าร้อยเนาะ สิบสี่ห้าร้อย
เปิดให้ราคาพี่น้องจับจองได้ บ่ได้เปิด
งวดทางงวดทางไหนเลยเฮ้ย
งัวอยู่โนนนารายณ์ครับ
โอ้มาไกลเติบเลย ออกไปทางสังขาบ่วะ
โนนนารายณ์เนี่ย
เออเอา งวดไทยกลางพี่น้องเด้อเอาแต่ว่ากระทบมาหน่อยนึงนะ โอ้พี่ไปเข้าสนาม เอามาจากโตให้มือนี่
เอามาที่ครับ
ขายแล้วบ่
ขายไปสามตัว
เอ้าทีมงานเรา <laughs> ได้กี่ตัวแล้วนะท่านอ่ะ เอาให้หมดนะ ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย ทีมงานโอ้ก็กำมือนะเอาใส่เบอร์มาให้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
หกสาม
หกสาม
หกเก้า
หกเก้า เอาไหม ทวนไหม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดศูนย์สาม
ครับ
หกสามหกเก้า
ครับ เอาพี่น้องครับเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นป่ะ
งัวเลี้ยงครับ
นี่ ทักมาละ พี่จะไล่ทั้ง เฟซบุ๊ก พี่น้องครับ
เมื่อนั้นที่ไอ้ไทยงัวหน่อยงัวหน่อยสองตัวเดียวไอ้นี่ตัวละสี่พันกว่าก็โตมาถามเต็มเลย
ได้ขายวะ
ผมว่าเขาขายไปแล้ว
เอาพี่น้องเอาช่องผมมันคนจอบเบิ่งไลน์เด้อพี่น้องเอาขอบคุณหลายที่เขามารับชมนะพี่น้องโอ้ยตัวนี้งามแม่งูเลี้ยงงูเลี้ยงงูเลี้ยง งูเลี้ยงงูเลี้ยงไปใส่ละลูกพี่เนี่ยเอาแล้วบ่น่ะ ได้ได้เสียกันแล้วบ่ ได้เสียแล้วบ่ ได้เสียแล้วหกพันน่ะนี่ได้เสียเรียบร้อยแล้วพี่น้องหกพันน่ะโอ้ยพ่อไปเลี้ยงนะพี่น้องนะหกพันน่ะได้เสียเรียบร้อยแล้วต้นนี้ต้นนี้ทายแล้วครับผม ไปไป ขอบคุณโอ้พอพันแล้วเว้ยท่าน โอ้ยมันตรงเรียงกับมุม เอาเจอพอพันแล้วเว้ย ไม่ยังล่ะคือมานั่งสิเนี่ย ได้ขายแล้วบ่นี่เฝ้าขายเดี๋ยวแดดออกมามันฮ้อนไหนนี่ ผมพยายามถ่ายบ่เกินสองโมงผมสิเจออะไรได้ <laughs> ไปเฮ็ดงานผมน่ะ โอ้พอพันตัวนี้ ไปนอตัวนี้เหรอ